เอา จุดแรกจุดสองเดี๋ยววางกำลังให้ดีตามที่ได้เซ็ตไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ตอนไหนที่ เป้าหมายเราออกมาก็แสดงตัวได้เลย แต่ว่าต้องให้ทุกขั้นตอนผ่านไปจนกว่าเพื่อเก็บพยานหลักฐานให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเข้าจุดเลยโอเคครับ
เอาตัวสีเหลืองซูมไป นี่แหละคนนี้แหละ บันทึกวิดีโอ เป้าหมายมาถึงแล้ว กำลังเจรจาอยู่ ถูกต้องรัสเซีย ทราบเลย
ขณะนี้
ขณะนี้ขั้นตอนการแนะนำ
จะ แนะชาว
ลูกค้า
ชาวต่างชาติ น่าจะเป็นชาวต่างชาติกำลังแนะนำลูกค้าในการปล่อยเช่ารถ
อืม เอา Where you from, eh? Russia. Where you stay, eh? Uh, ฮะ Stay. รถเขามีกี่คันทั้งหมด จอดที่ประกันต้องจอดไว้ที่บ้านใช่ไหม เออไม่ ก็น่าจะ อะไรเล่นเลย ไอ้พื้นที่อะไรนี่ไอ้เจ้ามันกุญแจมือไปใส่อยากไปดิไหม
ยับไปได้
ไม่ต้องมาให้มันดี
Uh, how many you have another house? You have passport on you?
No.
You have work permit? Where is your company?
Company, uh,
Company you
Address, address,
address company.
Uh,
Dangerous company
company here. Here. Here or my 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 บ้านอยู่ไหนอะบ้านเขาอยู่
บ้านมันอยู่หน้าวัดมันเจ้าอยู่ของไหนว่าเก้า
เดี๋ยวนะ
โอเคโอเค we go get we go get back.
เดี๋ยวไปบ้านก่อน
เอาครับ
เราพูดก่อน
We go with my staff.
นี่เป็นพวก กุญแจคอนโด คอมพานีไปดีดีใส่อยู่ข้างใน
มุดธนาคารเหมือนกัน
สมุดธนาคาร
ตอนนี้ออกมาที่คุณตื้อเลย
นี่ตังค์มานี่ก่อน
เอาได้
สมุดธนาคาร แบงกิ้ง
ประมาณประมาณเนี่ย
ได้บ้าง มานานยัง
ทีนี้พี่ ฮะ เพชรเอาไปไหมเดี๋ยวเป็นปล่อยว่ายาเสพติด
ไอ้นู่นมาเลยกันนะเหยียบเหยียบไอ้นู่นมาเลย
เดี๋ยวมากันทางเขารวมกันเด้อเร็ว
เหยียบ ไอ้ ลุกลุกลุกไอ้นั่นมาเลยกัน ขึ้นมาเลยเป็นพยานว่าเออห้องนี้ อยู่ในบ้าน เออ
อันนี้เป็นทำมาจากเห็ดไม่เลยนะพวกนี้เป็นอ่าประเภทห้าเม็ดมัสรูมพวกนี้ ยาเสพติดประเภทห้า ตุ้งตุ้งแดงอันนี้คือค่ายลานเปอร์เซ็นต์
ใน
ไอ้ไปนี่ไอ้จอมมากุญแจมือไปนี่
ไอ้
นับด้วยเลยน้องพี่จะได้ เก๊กถูก
โอเค ได้แล้วไป
หน้า